เน้นสีมีแห้งลำได้กินเขาไม่งิ้วดำเอาคนหมอเขาหลวงปู่แต่ไผไผกะบ่หูว่าแห้งกำว่าเกิงสันมือหนึ่งพวกเศร้าบ้านลงวัดประสุมกันอัศจรรย์ต้นโพลมหลดลงฝังไว้คือเก่าถามเมืองยาปูเฒ่าแม่นไผเทกึ่งนี้ทั้งเน้นสีนอนหัวยุ่มคุ้มโปงโหลดบ่ตื่นพวกไทยบ้านเบาพื้นเป็นอย่างไม่บ่ทับตายเดี๋ยวเบื้องหลังผู้ดีห้างเฮาไปตัดไม่ย่างมืออื่นนี่เข้ามาเลื่อยพากันคนห่างไว้เสียวไม่เขาเลื่อยตรงเขาในดงตัดไม้ไว้ขอนย่างใหญ่เพียงหูมืออื่นเด้อเฮาจังพากันไปลากขอนเข้ามาไว้เด็กพ่อสีขอนขอนเน้นสีนอนก็เลยตื่นพ่อได้เดือบสักใส่จวนแจ้งไก่ก็ขันบ่ทันนานเน้นสีฟ้าวเข้าในดงหาขอนใหญ่จับยกใส่บาขึ้นพ่อปัญญอสอบบักนุนเอาไม้ไก่ไว้ห่างข้าข้างให้เลื่อยเอาเด้อโยมเด้อ นอ เอ้ย นอ
ข้าวก้นบาตรก็คือข้าวที่เกิดจากข้าวที่ญาติโยมใส่บาตรในช่วงตอนเช้า ซึ่งเป็นข้าวที่ญาติโยมหุงหาด้วยจิตใจที่เลื่อมใสศรัทธา ในพระพุทธศาสนา เพื่อนำมาตักบาตรพระสงฆ์ตามความเชื่อที่ว่าทำบุญแล้ว จักได้บุญกุศล บุญกุศลนี้จักได้หนุนนำให้เกิดความสุขความเจริญในชีวิตในปัจจุบันชาติ และส่งผลให้เกิดความสุขความเจริญในภพชาติที่ดีงามต่อต่อไป ดังนั้นญาติโยมจึงนิยมทำบุญตักบาตรในทุกๆเช้า เพื่อสั่งสมบุญบารมี ให้แก่ตนเอง และหวังประโยชน์สุข ความสุขความเจริญแก่ชีวิตและครอบครัว ของทุกๆคน ข้าวที่ญาติโยมใส่บาตรนั้น ถือว่า เป็นกำลัง ของพระศาสนา คือเมื่อพระภิกษุสงฆ์ได้ฉันได้รับประทานบริโภคแล้ว ก็ให้เกิดกำลังในการปฏิบัติ เกิดกำลังในการเป็นอยู่หล่อเลี้ยงชีวิตในสังขารเพื่อดำเนินศาสนกิจในแต่ละวันให้เป็นไป เมื่อญาติโยม ใส่บาตรจิตใจก็ผ่องใส ขณะ ใส่บาตรจิตใจก็ร่าเริง เมื่อระลึกนึกถึงการใส่บาตรก็ให้คิดถึงบุญกุศลที่ตนได้รับ ก็มีความสุขใจ เพราะว่าบุญนี้นั้นท่านว่ามีความสุขใจเป็นกำไร ญาติโยมที่ใส่บาตรแล้ว ท่านก็กลับไปเตรียมปิ่นโต เพื่อจะนำมาถวายเป็นภัตตาหารเช้า อีกด้วยเช่นกัน ญาติโยมก็มานั่งรอบนศาลาการประเรียน ทำบุญแล้ว ก็ได้รับพร คือเป็นการให้กำลังใจแก่ญาติโยมด้วยบทอนุโมทนากถา ให้ญาติโยมมีอายุวรรณะ และสุขภาพที่ผ่องใสปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บ หลังจากนั้นส่วนที่เหลือ จากการฉันบริโภคของพระภิกษุนั้น เรียกว่าข้าวก้นบาตร ข้าวก้นบาตรนี้แหละจะเป็น อุปการะเพื่อการอนุเคราะห์แก่ญาติโยมกลับคืนไปอีกอีกส่วนหนึ่ง หรือ เป็นการช่วยเหลือแก่บุคคลที่ยากไร้ขัดสน ที่มารับเอาข้าวก้นบาตรในตอนเช้าด้วยเช่นกัน และข้าวก้นบาตรนี้ยังเป็น สิ่งที่จำเป็นแก่สัตว์ทั้งหลายเช่น สุนัขที่อยู่ในวัด ปลาที่อยู่ในน้ำ มดหนูนกหนูปูปีกทั้งหลาย สิ่งที่ตกหล่นบนพื้นไม่ได้เป็นของที่ไร้ค่าไร้ประโยชน์เลย ล้วนเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิต ของสรรพสัตว์ให้มีความสุข ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนั้น ดังนั้นการ ถวายข้าวเพื่อบิณฑบาต กลายมาเป็นข้าวก้นบาตรนี้จึงเป็นของดี อย่างยิ่งในชุมชน เป็นการทำบุญ เป็นการสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน ให้เกิดความสุขในระดับต่างๆ เป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ จนถึงทุกวันนี้ ทางอำเภอเขาสวนกวางร่วมด้วยท่านนายอำเภอ นายกรชวาลวิทย์ชัยพีรวัฒน์ และท่านเจ้าคณะอำเภอเขาสวนกวาง พระครูพิทักษ์กิจจานุกูลเจ้าคณะอำเภอเขาสวนกวาง ก็ได้มีโครงการข้าวก้นบาตรญาตินายอำเภอ เพื่อได้ทำการสงเคราะห์แก่ประชาชนผู้ขัดสนยากไร้ในแต่ละหมู่บ้านของอำเภอเขาสวนกวาง ก็มีการประสานงานกับทางคณะสงฆ์ เพื่อการให้เกิดโครงการนี้และได้เกิดการช่วยเหลือ ได้เกิดภาพ เป็นที่ประทับใจ และมีชื่อเสียงในระดับอำเภอให้ทุกภาคฝ่ายได้ศึกษาเรียนรู้เพื่อนำไป ปฏิบัติใช้ในทุกๆหมู่บ้านเป็นลำดับสืบมา ข้าวก้นบาตรญาตินายอำเภอบนคอนเซปต์ที่ว่า เมื่อบุคคล มีความทุกข์ยากเดือดร้อนในวันนี้ ก็ต้องได้รับการช่วยเหลือจากสังคม อย่างน้อยๆก็คือก้อนข้าว ในวันที่เขาหกล้มในวันหนึ่งที่เขา มีกำลัง เพราะก้อนข้าวน้อยๆนี้ เขาก็จะกลับคืนมาเป็นผู้มีกำลัง เพื่อช่วยเหลือตนเอง ช่วยเหลือสังคม และผู้อื่นได้อีกเช่นกัน การเสนอรายงานคุณค่าข้าวก้นบาตร ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ เจริญสุขเจริญพร